เสียง เสียงอะไรครับ เสียงลมหายใจอูดไก่เสียงความคิดในหัวเงียบลงทุกอย่างเริ่มที่ตรงนี้ ใจเราเองอูดไก่จะใครนั้น ไม่เป็นไรให้ผมเป็นที่ผมเก่งผมมาโชว์ว่าผมเจ๋งให้ผมลุกเดินจะไม่มีใครผมให้พัฒนาได้หรอก ศักรินทร์รวมลาภมาเล่าเรื่องราวด้วยใจสงบผ่านบทเรียนชีวิตไม่เคยนิ่งเข้าใจเคยดิ้นผมไม่ยอมแพ้แม้ใจยังมีแผล ไปกันเลย GodAuddy ไม่ได้เกิดมาพร้อมลาภยศและบารมีแต่มาด้วยจังหวะที่ทุกคำเป็นบทบาท GodAuddy ไม่ต้องแฟนตาซีทุกสิ่งที่ผมทำล้วนแล้วต้องสะอาดหมดจด Clubbell อยู่ในมือ Macebell อยู่ในใจทุกวงหมุนคือการฝึกใจหมุนไปเพราะแรงใจผมไม่สนลมลมที่จม ผมเคยล้มครับล้มทำไม่มีค่าใดแต่แต่มันไม่ใช่จุดจบถ้าเรายังหายใจอยู่ละแต่ผมรู้ครับไม่ใช่เพราะโชคดีเพราะรู้ว่าปล่อยวางคือคำที่ไม่มีผิดและอยู่กับสิ่งที่มีและสิ่งที่เป็น ใจที่เบาใช่จะไม่มีน้ำหนัก แต่มันคือการโคจรพลังวัดดึงใจเรากลับจากเศษซากคือรักตัวเองได้ความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นที่ตรงในใจที่ไม่ไหลตามใครคือใจที่ได้ยืนหยัดดุจดาวกับต้นไม้ใหญ่ สบายใจสบายกายไม่ต้องไปไกล อยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าใจมันอยู่ตรงนั้นไง ใจที่เบาคือใจที่สุขเข้าสู่ขั้นวิสุทธิ์ Yeah. ความทุกข์มันไม่ใช่ศัตรูมันคือสัญญาณให้เรารู้ว่าสิ่งไหนในชีวิตกำลังจะ imbalance ออกจากทางสายกลางการฝืนใจทำให้ใจมันแหลกจิตใจไม่ใช่หินอย่าบังคับมันอยากกับซูเปอร์แมนอยู่ในที่ที่ใช่แม้ไม่รู้รวยล้นดังใครแต่ดีกว่าอยู่ในที่สูงแล้ว